สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ครับ จะมาเตือนภัยนะครับ สดๆร้อนๆครับพี่น้องครับ ผมเจอมาแล้วนะครับ ผม นะครับ นี่ครับ นี่เบื้องครับพี่น้อง ว่าเป็นยังนี่ นี่คือหินนะครับ
ช้าๆหน่อย
หิน
ต้องอ่าโอเค
หินแค่นี้ สามารถนะครับทำให้เราหมดเนื้อหมดตัวได้เกิดอันตรายนะครับ ต่อทรัพย์สินหรือชีวิตนะครับ เวลากลางค่ำกลางคืนพี่น้อง นั่นก็คือเวลา เดินทางไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายส่วนมากผู้หญิงระวังไว้ครับพี่น้องครับ เดินทางคนเดียวนะครับ จอดตามปั๊มนะครับ ต้องระวังนะครับ นี่คืออีกหนึ่ง มิจฉาชีพหรือว่าโจรในคราบโจร ถ้ามันเกิดอะไรขึ้น เราก็ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรเรามั่งนะครับ นี่ครับมาเบิ่งวิธีที่มันจะทำ นะครับ ต่อไปนี้นะครับ เห็นแค่นี้ครับ อ่ะปึ๊บเราจอดนะครับ สมมติว่าไปคนเดียวเนาะปึ๊บไปทำธุระส่วนตัวหรือว่าไปทำอะไรก็ตามนะครับ โจรมันจะมานะครับ นี่ครับเห็นแค่นี้มันจะเดินมานี่ปุ๊บ เราจะมองซ้ายมองขวานะปึ๊บปึ๊บอ่ะ มันมาจอดรอแล้วแหละ เราเข้าห้องน้ำมันเห็นแล้วเราก็จะมานี่ครับมาดูใกล้ครับนี่ เห็นแค่นี้ครับปึ๊บ มันก็จะหมุน จุกลมออก
อืม
อ่าจุกลมออกนี่ครับ มันก็จะเอาหินยัดใส่ปึ๊บ
เดี๋ยวนะ
เห็นไหมครับ
อืม
เอาหินยัดใส่จุกลมนะครับ จุกที่ปิด ปิดหัวเนี่ยนะครับอ่านี่ครับ มาฟังใกล้ๆครับ นี่ครับ แล้วก็จะหมุนเข้าไปประมาณนี้ นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับฟังใกล้ๆอยู่ครับ มีเสียงไหมอ่าผมบอกนะอ่านี่ครับ ปิดไฟแค่นี้ นี่ <coughs> แล้วลมก็จะค่อยออก พอเราทำธุระส่วนตัวเสร็จ เราก็ไม่ได้สังเกตอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่า มันค่อยๆออก เดินทางไปสักแป๊บหนึ่ง
อือฮึ
อ่านึกว่าเป็น ทางมันจะรั่วลมมันจะหมด ถ้าหมดอยู่ ตรงที่ไม่มีไฟหมดที่เปลี่ยวนั่นแหละคืออันตรายครับ โจรมันจะมาครับ มาในรูปแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ ถ้าอยู่คนเดียวอาจจะปล้น เอาตังเอาสิ่งของมีค่าก็ได้นะครับ ทางที่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่ารถยางรั่ว อย่าพยายามจอดในที่เปลี่ยว หรือที่ไม่มีไฟนะครับ หรือที่ไม่มีคน นะครับกลางค่ำกลางคืนนะครับ ต้องขี่ไปให้มันหอดวดไปรวดพี่น้องอ่าขี่ไปเลย ไปหาคนหลายๆแล้วก็จอดลงมาดูครับอย่าจอดตรงที่เปลี่ยวครับนี่ครับ อีกรูปแบบหนึ่งของโจรหรือมิจฉาชีพนะครับ ฝากเตือนไว้นะครับ ผมนี่ครับนี่ แค่นี้เองครับหินก้อนแค่นี้สามารถทำให้เราอาจจะ ไม่แน่นะอาจจะโดนข่มขืนก็ได้เออฝากไว้นะครับ ผู้หญิง หรือว่าผู้ชายเดินทางคนเดียวไว้แล้วค่ำกลางคืนนะครับ ฝากไว้ด้วย นะครับ นี่ครับเก็บไว้แต่นะครับ แต่ถ้าไปทำกับรถ ที่ราคา เอ่อที่มันมีราคาสูงหน่อยอย่างเช่น
อืม
บี เอ็ม ดับเบิลยู
อืม
พวกนี้ก็กินยากหน่อย เพราะว่าเขามีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์รอบ
เซนเซอร์หยัง
ทุกระบบทุกอย่างนี่นี่คือเซ็นเซอร์ ถ้ายาง ลมหมดครึ่งครึ่งหนึ่ง ลมไม่เท่ากันเซ็นเซอร์จะเตือนอยู่ที่หน้าจอแผงปัด เราก็สามารถขับต่อได้อีกไกลนะครับ
อืม
ถ้ารุ่นธรรมดาก็จะไม่มีเซ็นเซอร์
อืม
ถ้า บี เอ็ม ก็จะมีเซ็นเซอร์หมดทุกอย่างครับ รถเนื้อไม่ให้เซ็นเซอร์วัดนะครับนี่ นี่ครับ ถ้ายางเนี่ย ลมหายไปครึ่งหนึ่ง มันปรับสมดุลแล้วมันไม่เท่ากัน ตัวเนี้ยมันก็จะมาเด้งอยู่ที่แผงหน้าปัดของเรานะครับว่า
อืม
บอกว่าคุณยางรั่วยางแบนเนี่ยรีบ
จะแจ้งเตือน
แจ้งเตือนรีบ
อืม
ไปปั๊มรีบไปปะยางรีบไปนะครับ ไม่ต้องจอดลงมาดูสามารถขี่ต่อได้อีกหลายกิโลไม่ค่อยดูนะครับอ่ะฝากไว้ให้คิดนะครับหินแค่นี้สามารถทำให้คุณ หมดเนื้อหมดตัวได้นะครับโจรมารูปแบบนี้แล้วนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับเดินทางกันค่ำกลางคืนนะครับพี่น้องครับนะ ซ้ำเลยนะครับมาเตือนภัยพี่น้องป้องไฟสุขุทุกคนครับ สวัสดีเดี๋ยวผมไปเติมลมลมรถกัน ลมเบิด <laughs> สาธิตดูอะไร ทราบจะได้คลิปนะซ้ำเลยนะพี่น้องสวัสดีสิพี่รัตครับ